ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพบกับช่อง AEMMY Channel นะคะ วันนี้นะคะก็อยู่กับเอมมี่เหมือนเดิมเนาะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเอาไปเตาก่อน นะคะ เดี๋ยวทุกคนจะไม่เห็นสายตาว่าเออน้องเอ็มเป็นคนจริงใจแค่ไหนวะตีอุ้ยใส่ผ้าผิดทาง นะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ดูแต่งตัวดูสิ จะไปอันนี้นะคะ จะไปอ่าไปดูโครงการของอาเฮียพึ่งนะคะ จะไปเยี่ยมชมโครงการอันสร้างบ้านใหม่ของอาเฮียพึ่งนะคะ แล้วก็ไปเยี่ยมไปเยี่ยมลูกเยี่ยมเมียของอาเฮียพึ่งด้วยเนาะทุกคน อยู่ที่อ่า เรนูโอ้ยบ่แม่นเรนูสิอยู่ที่นาว่าเนาะอยู่ที่นาว่าแล้วก็ว่าจะไปเล่นบ้านพี่เปียวแล้วก็ไปบ้านพี่เจมพี่พึ่งคือมันหลายหลายหลายอะไรอย่างแห้งมือน้องเอ็มก็สิไปนะคะ จะไป จะไปเที่ยวอ่ะถือว่าไปเที่ยวเนาะไปเที่ยวนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะนะคะ ก็ หลังจากที่อ่าเนาะเฮาก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็อยากผ่อนคลายบ้างอะไรบ้างอยากไปบ้านพักตากอากาศบ้างสินะเนาะทุกคนนะคะ ทุกคนค่ะใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบว่าเออการเดินทางอ่ะล่ะเออไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ฝากทุกคนดูจนจบแล้วก็อย่าข้ามโฆษณาให้น้องเอ็มด้วยนะคะ นี่พร้อมแล้วนะคะ วันนี้ แขวนพระเพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อความปังปุริเย นี่ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศบ้านพักเพราะว่าหลายๆคนก็ทยอยกลับบ้านไปหมดแล้วนะคะ หลายๆคนก็ทยอยกลับบ้านไปหมดแล้วพี่ปอนก็ได้ทำการกลับบ้านนะคะ พี่ตองก็จะกลับเมนบอ แล้วก็ พี่พี่ฮอตก็จะกลับเนาะ แม่จะกลับแล้วเหรอ
เดี๋ยวกูน่ะไม่เท่าไหร่ มึงนี่คืออะไร มึงนี่คืออะไร
ไม่แม่
ยังไงกูกระบะรถขลังกูอีกกระป๋องขัน
ไม่แม่มันก็แบบว่า
ผีมึง
เขาจะเล่าอะไรเราก็ไปบ้านพักตากอากาศไง จะไปเยี่ยมชมโครงการของอาเฮียพึ่งไงแม่ใช่ไหมล่ะ
ยี่ผี นี่แต่เป็นรถกระบะเนาะเป็นรถเก๋งที่ซื้อเมื่อแต่ไหนกันเนาะ
รถเก่งก็ได้แบบว่า
อุ้มอุ้มกระเป๋าเมื่อ
เดี๋ยวฝากรถตู้เมื่อ <laughs> ฝากรถตู้เอาไปลง เอาไปลงนครพนมนะคะที่เออนี่ก็คนกำลังขนของกลับบ้านแม่ทิวก็จะกลับบ้านนะคะแม่ทิวน้องก็จะกลับบ้านไปหายายไปซื้อเครื่องซักผ้าให้ยายนะคะ โอ้โหเลิศมากนะคะ เห็นบอบอกแล้วว่าอยู่วงนี้สวยแล้วก็กตัญญูด้วยนะคะ เพราะว่าวงนี้ก็คือ นอกจากจะ สร้างรายได้ทำมาหากินได้แล้วนะคะ เราก็ต้องรู้จัก อ่าเคลื่อนมาอย่างเคลื่อนมาอย่างฮึ กตัญญูรู้คุณด้วยเพราะพี่แพรก็จะปลูกจิตสำนึกว่าเออส่วนเด็กเงินมาสู่กับพยายามส่งกลับบ้านกับอย่างไรเด้ออย่างสินะเนาะซึ่งน้องเอ็มก็ส่งกลับบ้านให้พ่อให้แม่ตลอดนะทุกคนค่ะ แล้วก็มีดราม่าเรื่องอะไรนะ ไปทำนมทำนมมาเอาเงินไปทำนมครึ่งแสนสี่ห้าหมื่นอะไรที่เธอว่าเอาไปให้พ่อแม่จะดีกว่าบอคือ อ่ะไม่อยากว่าเดี๋ยวค่อยไปว่าในคลิปหน้านะคะ ทุกคนค่ะ โอเค วันนี้เราก็จะกลับกับอ่า พี่เจมส์พี่ปูเปียวแล้วก็อ่าแมทธิวแล้วก็อาเฮียพึ่งนะคะ เดี๋ยวจะไปดูโครงการสร้างบ้านของอาเฮียพึ่ง แล้วก็กลับไปเยี่ยมลูกเยี่ยมเมียของอาเฮียพึ่งด้วยเนาะ <laughs> ว่าลูกเมียอาเฮียพึ่งไปจังใดทุกคน <laughs> แกงสูตรฮิตค่ะ นะคะคิดหอมแบบโอลาบมาละเออเขาก็อยากไปเล่นไปหัวอีหยังบ้างนะคะ ทุกคนค่ะว่าวดูลายก็อย่าฝ่าเบื่อกันเด้อทุกคนนะคะเพราะว่าน้องเอ็มก็เป็นคนมักว่าวกันสิล่ะว่าวดูมันบอเออไม่ได้คนว่าอันทำไมพูดดูบุอันทำไมพูดบ่อยจังรำคาญอย่างนี้สินะกะเออนะคะ กับก็เป็นอย่างนะคะ ทุกคนก็อย่าฝ่ารำคาญกันเด้อเดี๋ยวจะขนของขึ้นรถแล้วก็รอไปติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่าจะไปไหนก่อนเนาะตอนนี้คือร้อนมากทุกคน โอเคค่ะ สถานีแรกของเรานะคะ ก็คือการแวะกินข้าวนี่เองค่ะ ก็คือร้านยำปรเมศนะคะ อยู่เรื่องน้องไทยนะพี่น้องค่ะ ยางไปนะคะจอดรถไว้ไกลมากเพราะว่า
แดดมากทุกคน
เพราะว่าเขาร้านร้านเพิ่นบ่ให้จอดขวางหน้าร้านเพิ่นนอก
มีตาอยู่ตอนนี้ไม่เห็นยังเลย
เฮงสายตาสั่นมาดี ไทยทองและทับทองไม่ได้เยอะ
วีนักเรียนนักอะไรเลย
อยากมี feel แบบเป็นนักเรียนนอกแบบโอ้ยแบบคิดเห็นนอกแต่สมัยตะกี้นะคะ
โอ้
โรงเรียนเริงนกทาค่ะกำลังเลิกเรียนนะคะนี่ ร้านส้มตำยำนัว ได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นที่เรียบร้อยเป็น
เขารู้จักเราเลยนะ
ร้าน ยำตามอำเภอใจนะคะ
มือประจำ
โอเคค่ะทุกคน มาค่ะ เขาก็จะไปกินข้าวเนาะกินย่ำกินใจเนาะมันนี้เนาะทุกคน นะคะขออภัยในความแบบอาจจะเสียงดังเสียงเดิงเนาะ
หนูว่าไงลูก ร้านยำปิดวันนี้
บรรยากาศในร้านนะคะ ก็จะประมาณกินข้าวกินนอน ก่อนที่จะออกเดินทางกัน
วี ไอ พี
วี ไอ พี นะคะ
วายกูโทษสั่งเอา
วี ไอ พี แห้ง
กูเหลือไม่มือ
คนอื่นมาบอกปิด
กูบอกเปิดแล้วสั่นป้า ล็อกเหรอ ล็อก
ล็อกคิวเหรอ ล็อกมงบอก
ล็อกลานเลยค่ะ
ล็อกมง ล็อกมง
ฉันอยากกิน
ตัวแรกทอดหมูกรอบให้
ได้ค่ะ
ว้าว
พิเศษแบบ วี ไอพีมาก
เอายำเท่าที่มีนะนางกามียังเอาเบิร์ดทุกย่ำสมา
พอดีน้ำย่ำเบิร์ด
ฉ่ำนะคะ
ได้ ว่าดีเลยเป็นบอ
แง่
อาเฮียเพชรสหรัฐ อาเฮียเปียดวะ <laughs> ใส่แว่นตาหนูยิ่งเหมือนจริงๆนะแม่
ไอเล็ดหนาแรงอยู่ก็ลูกแกลาย
เรียนสามัญสอง
ระหว่างที่รอยำนะคะทุกคนเขาก็จะมากินปิ้งไก่ไง ปิ้งไก่นาน
อืม
<laughs> หน้าโรงเรียนไงทุกคนโอ้กินจุดไก่ไง
ชื่อช่วย
เมียสื่อซอยพ่อใหญ่อันนั้นเพิ่นมาขายเนาะ
แล้วแล้ว ฉันสื่อแล้วมึงเล่าดูไปดิ
แสบเด้แล้วแล้วเฮ็ดแสบดี
ไม่เหมือนกันนัวแล้วเหมือนกันเข้ม
พ่อใหญ่บุญมี
โอ้ยกินหมดเลยเหรอคำใหญ่มาก
โอ้สุบุญมี
เขาใช้หุ่นมาก
ขอข้าวเหนียวอ่ะ
เอ๊ะ
แต่แบบ หนังไก่เนาะอืม ยำตูดไก่มันเป็นยังไงวะมันก็แซ่บอยู่เด้ฉันว่านะ
ไม่เคยกิน
ยำหนังไก่กรอบ
เอาขนมจีนแกมีไหมขนมจีน
ไม่ได้เป็นรสชาติที่มันปรุงมาแล้วนะมันจะไม่อร่อยมันจะเค็ม
ขนมจีนนะ
อืมต้องยำแบบว่าแบบ เอาตูดไก่ไปเฮ็ดอย่างดี
อืม
ต้องแป้งสูตรนะเผื่อวันหนึ่งเราเปิดร้านเนาะเราต้องแบบคิดสูตรอะไรที่มันแปลก
ยำจิ้งจก
ๆยำกระปอมก่า ยำอีโกน่า
เจ้าบุได้ตันแซ่เอ็นเจ้าบุได้เอ็นโพดีแต่ตำมันนะนะตำตีนไก่นะเป็นแซ่บชัวใส่นั่นหลายนะใส่มากะทิหลายๆนะ ตำตีนไก่
มันหนามันหนากินไง
อีหยังอิ่มมันคือเซ็ตน้ำหนาน้ำหยังดีมิแต่เป็นนั่นตีนไก่
<laughs> ปิ้งปิ้งใกล้ขึ้นนาแล้ว
ตีนไก่ติดหนา
แซ่บหลายเนาะ ไม่ได้หักกูอ่ะ
ให้ใส่
อย่าแกล้งกันสิแม่
นั่งอยู่มองข้างบนประตูซอง
โอ้ย มือคืนฉันคือบ่หากว่าคือจะว่ากินหลายอยู่ดิ นะคะทุกคนค่ะตอนนี้ก็คือกินอิ่มแล้วนะแม่ทิวไม่อ้วกแถมยังเชื่อไปกินผัดมาม่าอีกตอนเช้าตอนหกโมงครึ่งแล้วไอ้นี่เอามากินพามาผัดมาม่าเร็วมาครัวมาทำกับข้าวไอ้นี่ก็นึกว่ามันจะนอนแล้วไงนะคะทุกคนค่ะตอนนี้ก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วอร่อยมากเนาะแม่เนาะ
ฉันกับบอหาคือกัน พัดแบบอร่อยมาก
เบิร์ดบอกเนี่ย
เบิร์ด
มีแต่คนสองคนสว่าง
กินสองคน
สองคน
ส่วนจะมาอีกกับฟังเรื่องผีไปทำเป็นคนที่ชอบฟังเดอะโกสแล้วก็กินข้าวไปด้วยมันจะแบบ
กาบ่มีไผอยู่ในห้องกันหุยมีคนจะมาเซอร์ไพรส์เหรอวะก็เลยก็เลยถ่าถ่าถ่าก็เลยถ่าคือผมมาเซอร์ไพรส์จะคืออะไรโหลดเฮ็ดได้ปะนี่อีเวนที่แบบติ้งมามากินผัดมาม่าก็เออโมเมนแล้วก็เลยหายวะโมเมนแล้วโมเมนเซอร์ไพรส์แล้วก็เลยนางไห้วะ
เลิศอย่างเงี้ย เออ เออ
เรือใจเจ้าของ
โอ้อันที่ถามว่าร้องไห้ทำไมเนี่ยก็จะแบบทำไมไม่มาทำไมไม่ไม่มานะบอก
เออ ร้องไห้เข้ามาบ่มีใครอยู่แต่คนว่าสิไปเตรียมเซอร์ไพรส์ว่ะเออเซอร์ไพรส์วาเลนไทน์จะมีคนมาขอเป็นแฟนนะนะความคิดนะก็เลย
เออ ความมโนหนึ่งเหรอ
มันต้องมีคนมาขอเป็นแฟนแบบมันเงียบเหงามันแบบก็จังแบบทำให้เหมือนแบบว่าเออไม่มีใครอยู่สินะ
เออทำไมแบบจัดสถานการณ์อย่างนี้เหรอ
เออ แล้วก็แล้วก็เลยปัดห้องให้มันอันบหกนะแบบว่าให้มันเวลาเขาเขามาเซอร์ไพรส์ถ่ายคลิปอ่ะเราก็จะได้แบบว่าเออห้องเราจะสะอาดหน่อยก็เลยปัดห้องรอวันนี้ก็เปิดเพลงโปรดส่งใครมารัก
เออเออเออ
มันนี่ล่ะมามากินข้าวกันนะมาม่ายายกันเฮ้ยเฮียไปหลายๆเลยพักมาบ่ก็เลยนางไห้
พม่ายั่วมากนะคะทุกคนค่ะอุ๊ยอันนี้เดสถานีตำรวจที่ว่าถึงส้นนั่น
อุ้มดังเคี้ยวไปแล้ว
<laughs> รีตนเนาะ ตนแห้งนะคะทุกคนค่ะโอเคกำลังเดินทางไปแม่มีมือขึ้นมีคนขี่รถต่ำขึ้นไปทั้งนั้น
อีตนผู้ส้นบอก
เออ
เลย
มึงอีตนไหม
รถรถกระบะรถกระบะ
ต่ำป้อมตำรวจ
มึงอีตนคนส้นอีตนไป
อีจนป้อมตำรวจ นะคะทุกคนอร่อยไหมเมื่อคืนแม่ทิวผัดมาม่า
เอาเก็บกูเลียวเนี่ย
อร่อย
อร่อยนะเอ็มมี่มีคนทำก็อร่อย
บอแมนตอนแรกเอามันก็เข้มนิดนึงก็เลยว่าอุ๊ยฉันใส่ทั้งน้ำปลาใส่ทั้งซอสใส่ทั้งรสดีเลยว่าอาจเติมน้ำตาลใส่อีกนี่ปรุงเส้นมันเละแล้วนะเอมี่ไม่เป็นไรหรอกเราเมาเราก็กินอร่อยเหมือนเดิม
เออไก่สมุนไพรของไผ่วะยังลืมอยู่เลย
ไก่สมุนไพรไหว้เจ้าหรือเปล่าแม่
ของไม่โอ บอกว่าไม่ของไม่โอ้
โอ
ผู้ใดเอาหกมา
นะคะ
กูเลยจะมาไหวเจ้าแย่มนี่อีนี่เขาไหวแล้วมันจะเหิงแล้ว
ก็หก ก็บอกก็บอกมาจับเจือนี่เอา
แมนค่ะทุกคน
จับเจือ
ไม่ได้กินซ้ำตี
ก็มาถือมาอยู่ดีล่ะคือจังงันเราก็ไม่ได้รักไม่ได้รักกัน
จะลงหมองไวจะคลองลงมองมาเอง
ลงมงไว้เจ้าของนะคะ
อาเริดมันเริดนะคะ
อ๋อนี่ไง
โอเคค่ะโอเคค่ะทุกคน
น้องลงสี
เราจะไปสถานีใดต่อไปก็ต้องทาที่ตามเบิง
เราจะนำไม่นอนนะคะ on tour นะคะ
on tour สองสาว on tour
on tour แบบ new normal นะคะ
<laughs> โอเคค่ะทุกคนไปเลย โอเคนะคะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วสกลนครนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้องพักนะคะ นอนกับพี่เปี้ยวนี่สองสาวดาวยั่วนะคะทุกคน
ผ่อนคลาย
จะบอกเลยว่าคือมันฉ่ำจริง
วันนี้เรามาผ่อนคลาย
วันนี้เอ่อเราอยู่เรานอนรีสอร์ทกันสามคนนะคะกับแมทธิวแต่ว่าแมทธิวนอนคนละห้องเพราะว่าเนี่ยแมทธิวนางจะเอาแฟนมาหรือเปล่านะ
วันนี้จะมาเอาผู้ชายมา
เออแมทธิวนางจะเอาผู้ชายมาหรือ
นางเอาผู้ชายมาเกิดนะคะ
เออจะเอาผู้ชายมาเกิดหรือเปล่าเนาะ
นั่นก็ต้องมีคนอยู่นี่แหละ
จริงก็ต้องมีคนอยู่นี่แหละ ส่วนเราก็ต้องมาหาใหม่นะเพราะว่าเราไม่มีแฟนเนาะทุกคน มันมีแฟนที่ใจไงเราก็ต้องแบบว่าอยากมี feel แบบรักเอยเตยหอมอะเนาะเป็นบอเขาก็ต้องมาหาแฟนนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้ว
ต้องมาด้านไม้จ้ะ
กระสิเปลี่ยนสูทเปลี่ยนเสื้อลงไปหากินของกินข้าวนะคะ ทุกคน นี่สภาพห้องคือดีมากนะ คือละห้าร้อย ปังๆ
มาทำสวยด้วย
มาทำสวยด้วยนะคะนี่ ดูกระเป๋าน้องเอ็มนะคะ ใหญ่มากเวอร์ โอเคค่ะทุกคนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หากหากว่าในคลิปมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่น้องก็อย่าเฝ้าเมนดากันเด้อเดี๋ยวจะได้กลับ <laughs> นะคะ โอเคค่ะไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ